แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในวันที่ 25 กันยายน 2565 นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 รอบที่ 3 วันไหน หากไม่ผ่านต้องทำอย่างไร หลังจากที่เช็คสิทธิ์รอบที่ 1 และรอบที่ 2 ผ่านไปนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 รอบที่ 3 วันไหนนะคะ หากไม่ผ่านต้องทำอย่างไร รายละเอียดเปิดเผยล่าสุดคลังได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้ว 5,157,451 ราย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กระทรวงการคลังได้เปิดเผยข้อมูลเมื่อวันศุกร์ที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะคะ เป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนในระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กันยายนนะคะ ได้พบว่าผู้ที่ลงทะเบียนมีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 5,157,451 ราย สำหรับ 625,469 ราย ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้วพบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองทั้งสิ้น 4,531,982 ราย โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวนะคะ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน จะพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ซึ่งผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าว ไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ โดยขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าว ในช่วงเดือนมกราคม 2566 นะคะ และที่สำคัญนะคะ ฟังดีๆสำหรับผู้ลงทะเบียนอีก 625,469 ราย ที่ได้ข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามข้อมูลของกรมการปกครองนะคะ ระบบจะขึ้นข้อความแสดงโดย ระบุสถานะของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ดังนี้ สาเหตุของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ หลักใหญ่ใจความก็ยังอยู่ที่ 9 สาเหตุหลักๆนะคะ มาฟังกันอีกรอบหนึ่ง 1. ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี 2. ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน 3. สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง คือมีสถานะเสียชีวิต หรือย้ายไปต่างประเทศ หรือจำหน่าย 4. ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย 5. ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้องนะคะ 6. ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส 7. ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง 8. ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง และ 9 นะคะ ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกรายนะคะ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต หากพบข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร เช่นจำนวนบุตรที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี มีจำนวนบุตรมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกรณีดังกล่าว หากเป็นผู้ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนหน่วยงานไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะคะ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 กันยายนฟังดีๆนะคะ โดยสถานะการลงทะเบียนแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว หรือผู้ลงทะเบียนระหว่าง 5-8 กันยายน ที่มีสถานะไม่สมบูรณ์ และได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้วตั้งแต่ 16 ถึง 22 กันยายน ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ในวันศุกร์ที่ 30 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ผ่านเว็บไซต์หรือหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบ โดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ เท่านี้ก็จะทราบสถานะแล้ว มาดูความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนโครงการปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 23 กันยายน ณ เวลา 15 นาฬิกานะคะ มีประชาชนลงทะเบียนแล้วจำนวน 17,364,073 ราย โดยเป็นผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ 9,536,201 ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียน 7,827,872 รายนะคะ อย่าลืมนะคะ รอบต่อไปสำหรับการตรวจสอบสถานะ รอบที่ 3สำหรับผู้ที่ลงทะเบียน 16 กันยายนถึง 22 กันยายน ตรวจสอบ วันประกาศผลการลงทะเบียนนะคะ วันที่ 30 กันยายน 2565 สำหรับรอบที่ 3 นะคะ อัปเดตล่าสุด 25 กันยายน 2565